ยายเล็กบ่เคยเกี่ยงงานเด้อค่ะ งานหยังก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ยายเล็กย้านอย่างเดียวค่ะย้านสูงอายุแล้วเฮ็ดบ่ได้จ้า พี่น้องเฮ็ดได้ซุมื้อมีแฮงเฮ็ดซุมื้อค่ะย้านอย่างเดียว พี่น้องย้านสูงอายุหรือเฒ่าแล้วเฮ็ดบ่ได้นั่นละ สวัสดีค่ะ ช่องหนูเล็ก Channel ค่ะ มากินแนวเฮ็ดกับช่องหนูเล็ก Channel ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเล็กมี กับข้าวยามเช้าจ้ะ เฮ็ดกับข้าวตอนเช้ามื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกจ้า ฝนตกแต่กลางคืนเลย เช้าบ่ทันได้ออกไปไสอยู่ สงสัยสิหมดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ ยายเล็กสิมาเฮ็ดกับข้าวเช้าก่อนมาเฮ็ดกับข้าวกินกับยายเล็กจ้า สิเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานจ้า ใส่แอปเปิ้ล ค่ะ ใส่หอมแขก ใส่ขิงด้วยค่ะยายเล็ก มะเขือเทศค่ะ พริกแดง พริกเขียวค่ะ หมูค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อืมยายเล็กก็ รับมีดคมเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย ก่อนหั่นหมูไม่ได้เลย ก็พอได้ ไม่คมเหมือนคนอื่นรับก็ไม่เป็นไร เรารับได้แค่นี้ ก็ใช้ได้ตาม อัตภาพของเรา เนื้อหมูที่เราซื้อจากโลตัส ที่จริงหมู เออ เป็นชิ้นๆมาอย่างนี้ อันเนี้ย หมู คล้ายๆหมูเป็น เป็นเส้นยาวๆเนาะคล้ายๆ ลักษณะหมูก็ทำหมูแดงอะ หมูใส่ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง ร้อยห้าสิบหกบาท กิโลร้อยละเนื้อนิ่มดี แต่อย่างอื่นแพงนะ หมูสับหมู สามชั้นหมู เอ่อคอหมูอะไรพวกนี้โอ้สองร้อยกว่าทั้งนั้นเลย เรากินหมูนี้ก็พอเนาะ ร้อยห้าสิบหกบาทก็กินก็เยอะอยู่โลนึง หมูหั่นแล้ว หมักนิดหน่อยค่ะหมักซอส ซอสหมักนิดหน่อย มือขยำนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากินเอง มือขยำเลย ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะมือ เมื่อกี้ยายเล็กไม่ได้บอกว่า เอ่อยายเล็กมีเพิ่มค่ะเห็ดหอม แช่น้ำให้นิ่มก่อนค่ะ เรามาปอกแอปเปิลกัน หอมแขกค่ะ ยายเล็กหั่นบ่ทันถนัดเลยจ้ะ รับมีดมาใหม่ๆมาเฮ็ดกับข้าวถูกมือเจ้าของเลือดไหล ก็เลยแยงๆย้าน มันยังเจ็บอยู่ค่ะแผลมันยังเจ็บอยู่ โดนไปนิดนึงวายใจแป๊บเลย สีสันจ้ะ เอ้ย พริกแดงพริกแดงพริกเขียว พริกหยวก เป็นสีสันนะ กินหอมพริกนี่ก็ หอมดีนะเวลาผัด พริกนี่หอมดี ทำกับข้าวเราต้องมีสีสันใช่ไหมคะมันถึงจะน่ากิน สีสันต้องมาด้วย ไม่เผ็ดนะคะพริกนะ นอกจากจะได้สีสันแล้วก็ไม่เผ็ดอีก กินได้ เขือเทศก็จะให้สีด้วยแล้วก็ รสชาติเปรี้ยวด้วย ยุคนี้ต้องใส่ขิงนิดนึง ขิงต้องมา ขิงต้องมาค่ะยุคนี้ ล้างดีๆไม่ต้องปอกเปลือกแล้วนะคะ อ้าวพอค่ะ แค่นี้ก็พอ ให้มีกลิ่นขิงหน่อย ต้องมีน้ำมะขามเปียกนะคะเปรี้ยวหวานใส่น้ำมะขามเปียก กระเทียมค่ะ ทุบกระเทียมหน่อยกระเทียมไทยเปลือกมันแข็ง เห็ดหอมเราแช่น้ำนิ่มแล้วค่ะ หั่นเลย น้ำเห็ดหอมเราไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ในผัด เราล้างกระทะมาเราจะผัด เรากลัวกระทะมีกลิ่นนะคะ กระทะมีกลิ่นล้างไม่สะอาดอะไรเงี้ย กลัวกระทะมีกลิ่น เราใช้น้ำส้มเลยค่ะ น้ำส้มใส่ไปเลย ไม่ต้องเทออกนะคะ ให้มัน ให้มันหมดไป มันแห้งหมดไปเลย แล้วเราถึงจะใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันค่ะ เห็ดหอมลงไปก่อนค่ะ เจียวเห็ดหอมให้หอมก่อนค่ะ กระเทียมค่ะ หมูที่หั่นไว้ค่ะ ผัดให้หมูเราแห้งเลยนะคะ ให้น้ำแห้งเลย ให้หอมๆเลย หอมแดงค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเขาออกข้างนอกนึกว่าจะไปออก
ขิงค่ะ เราปรุงรสด้วยเกลือนะคะ
อะไร
แอปเปิ้ลค่ะ น้ำเห็ดหอมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ซอสเราจะใส่ขอบขอบกระทะนะคะ
อืม
เมื่อกี้ลืมถ่าย น้ำมะขามเปียกเราใส่ไปแล้วนะคะ ลืมกดวิดีโอ ใส่น้ำมะขามเปียกไปแล้ว ใส่น้ำตาลทรายไปแล้วค่ะ ที่บ้านไม่กินชูรส ใส่น้ำตาลทรายแดงอ้อย เอ๊ะ เขาไม่เรียกน้ำตาลทรายแดงอ้อยเนาะ เขาเรียกน้ำตาลทรายแดง เออ น้ำตาลไม่ขัดสีอะ น้ำตาลทรายแดง โอ้ย แซ่บแท้เนาะ แซ่บแซ่บ
อืม ไอ้นี่ของ
ท่อระบายน้ำค่ะ ต้นไม้ขึ้น เป็นปีแล้วมั้งเราไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ย ยายเล็กบ่มีเหงาเด้อค่ะ ยายเล็กบ่มีเหงา เหงาจั่งใดเนาะมีงานเฮ็ดตลอด คิดหาเฮ็ดงานตลอดจ้ะ บ่มีเหงา กำลังใจดีจ้ะ บ่มีเหงา ทำได้ตลอด เรารักที่จะทำเนาะ ทำแล้วมันก็ได้แก่บ้านเราอะ เออ ทำไปเนาะ มันได้แก่บ้าน มันได้แก่ครอบครัวเรา เนี่ย ท่อระบายยายเล็ก โอ้ยุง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  ทำแล้วบ้านเราสะอาดบ้านเราดี เราได้ประโยชน์เนาะ ทำไปเถอะ นานๆก็จะได้หยุดอย่างนี้ ทำกับบ้านสักที ต้นยะนาง เต็มไปหมด ต้นตะไคร้ เราแก่มากนะเดี๋ยวจะปลูกใหม่ ไว้คือว่าเข่าปะเนี่ย อืม ไม้กวาดอ่อนไป ไม้กวาดแข็งอันนี้ต้องไม้กวาดแข็ง เดี๋ยวค่ะ ยายเล็กบ่ย้านงานย้านอย่างเดียว ย้านสูงอายุแล้วเฮ็ดบ่ได้ ย้านสูงอายุแล้วเฮ็ดบ่ได้จ้าพี่น้อง ความสุขยายเล็กก็คือยายเล็กเฮ็ดได้ เฮ็ดได้ซุมื้อนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดได้ซุมื้อมีแรงเฮ็ดซุมื้อค่ะ ย้านอย่างเดียว พี่น้อง ย้านอย่างเดียว ย้านสูงอายุหรือเฒ่าแล้วเฮ็ดบ่ได้นั่นล่ะ ย้านอย่างเดียวจ้ะ นี่นะคะเห็นไหม ท่อระบายน้ำเราก็สะอาดแล้ว ป้องกันยุงลายจ้ะ กำจัดยุงลายไปในตัวนะ ในบ้านจะได้ไม่มียุงลาย จะได้ไม่มีเชื้อโรคเนาะ เออเออเออ สะอาดแล้วค่ะท่อระบายเรา สะอาดแล้ว นี่สะอาดแล้วค่ะเรียบร้อย ยายเล็กทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า มามาพี่น้องกินข้าวกินข้าว มาจ้ากินข้าว กินข้าวกินข้าวจ้ะ เฮ็ดกับข้าวไว้เลยไป กวาดท่อระบายเนาะค่ะ ไปกวาดท่อระบาย หิวข้าวหิวข้าว ผัดเปรี้ยวหวานของเฮาเมื่อเช้านะคะที่ผัดไว้ ผัดเปรี้ยวหวาน ลูกสาวตักไปทำงานค่ะ เหลือหน่อยนึง แกงส้มมะละกอจ้ะ แกงส้มหมกฮุง ผัดเปรี้ยวหวานใส่แอปเปิล แอปเปิลสองลูกเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่มีมันฝรั่งก็ ใส่แอปเปิลแทนเอา เฮ็ดงานเมื่อยเนาะ กินหยังก็แซ่บ มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน แซ่บ <laughs> คลิปนี้ยายเล็กก็ขอจบไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ขอให้ทุกคนจง จงจิตใจเข้มแข็งด้วยค่ะเด้อ สร้างกำลังใจให้ตัวเองจ้ะ ขอบคุณตัวเองเนาะค่ะเนาะ ที่ มีกำลังใจ มีแรงสู้ ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะ น้ำแกงส้มแซ่บๆ กินพริกกัน แก้มสีแดงแดง พริกมันบ่เผ็ดเนาะ เรียบร้อย บาย สวัสดีค่ะ